สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกของคุณครูอ้อมค่ะ <laughs> วันนี้ครูอ้อมนะคะ ก็มีเทคนิคดีๆจะมานำเสนออีกแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นในเรื่องของโรคทางพันธุกรรมค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของความผิดปกติบนออโตโซมค่ะ หรือโครโมโซมร่างกายที่มีในมนุษย์ ซึ่งมีทั้งหมด 22 คู่หรือ 44 แท่งค่ะ มีอยู่ 2 ประเภทนะคะ เรามาดู กลุ่มที่ 1 นะคะ คือผิดปกติที่รูปร่างของโครโมโซม และกลุ่มที่ 2 ก็คือผิดปกติที่จำนวนของโครโมโซมค่ะ ก็จะมีกลุ่มแรกก็จะมีอยู่ 2 โรคด้วยกัน ได้แก่คริดูชา หรือ cat cry syndrome และโรคที่ 2 นะคะ ก็คือ Prader-Willi syndrome ค่ะ ถัดมากลุ่มที่ 2 ก็คือความผิดปกติที่จำนวนโครโมโซมจะมีอยู่ 3 โรคด้วยกันนะคะ ได้แก่ Patau syndrome Edwards syndrome และ Down syndrome ค่ะ ไปดูโรคแรกกันค่ะ โรคที่ 1 นะคะ คือคริดูชาหรือ cat cry syndrome ค่ะ cat cry เสียงแหลมเล็กเหมือนแมว ชื่อนี้บ่งบอกถึงลักษณะเด่นของโรคนี้ค่ะ เขาบอกว่าเด็กในกลุ่มนี้จะมีลักษณะที่เสียงแหลมเล็กเหมือนแมว เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ 5 ขาดหายไปบางส่วนค่ะ ดูในรูปก็รูปนี้เลย โรคที่ 2 Prader-Willi syndrome ค่ะ เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ 15 ค่ะ ทำให้เด็กกลุ่มนี้อ้วนกินจุนะคะ บกพร่องทางสติปัญญา และก็มักจะมีพฤติกรรมแปลกๆด้วยนะคะ และก็ยังมีการเป็นออทิสติกร่วมด้วยค่ะ จบไปแล้วกลุ่มหนึ่ง เหลืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือความผิดปกติของจำนวนโครโมโซมค่ะ 1 คือ Patau syndrome นะคะ ก็คือโครโมโซมคู่ที่ 13 เกินมา 1 แท่ง ทำให้เด็กเนี่ยเกิดอวัยวะภายในพิการนะคะ มีภาวะปัญญาอ่อน แล้วก็มักเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ นี่คู่ที่ 13 เกินมา 1 แท่งเห็นไหมเอ่ย โรคที่ 2 คือ Edwards syndrome ค่ะ คือโครโมโซมคู่ที่ 18 เกินมา 1 แท่งนะคะ ทำให้เด็กกลุ่มนี้เกิดปากแหว่งเพดานโหว่ สติปัญญาก็บกพร่องนะคะ แล้วก็จะมักพิการในเรื่องของหัวใจแล้วก็ระบบย่อยอาหารค่ะ นี่ค่ะ คู่ที่ 18 เกินมา 1 แท่ง โรคที่ 3 โรคคุ้นหู ดาวน์ซินโดรมค่ะ เกิดจากโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา 1 แท่งนะคะ เด็กกลุ่มนี้ศีรษะเล็ก ดั้งแบน หน้าแบน หางตาชี้ขึ้นนะคะ มักจะเป็นโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็มีภาวะปัญญาอ่อนร่วมด้วยนะคะ กลุ่มที่เสี่ยงคือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ในตอนที่อายุมากๆค่ะ นี่ โอเคค่ะ เรียนไปทั้งหมด 5 โรค 2 กลุ่มหรือ 2 ประเภท จะจำยังไงให้หมด คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนสับสนแน่เลย โรคนี้โครโมโซมไหนนะ คุณครูก็มีเทคนิคมานำเสนอค่ะ เทคนิคของคุณครูอ้อมจะให้จดจำประโยคนี้ค่ะ แมวพาเพเดอร์วิลลี่และเอ็ดเวิร์ดไปดาวน์รถ แค่ประโยคนี้สามารถจำได้ทั้งหมด 5 โรคเลยค่ะ ยังไง แมวคือ cat cry syndrome ใช่ไหมคะ ก็ผิดปกติคู่ที่ 5 ขาดหายไป พาเทาหรือพาทัวซินโดรมคู่ที่ 13 เกิน 1 เพเตอร์วิชลีย์ผิดปกติคู่ที่ 15 เอ็ดเวิร์ดซินโดรมนั่นเองค่ะ โครโมโซมคู่ที่ 18 เกินมา 1 คู่ และดาวรถก็คือดาวน์ซินโดรมเกิดจากที่โครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา 1 คู่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่า 2 โรคนี้เกิดจากความผิดปกติที่รูปร่างของโครโมโซม และอีก 3 โรคที่เหลือก็เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม หรือออโตโซมที่มันเกินมานั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ประโยคนี้น่าจะช่วยพวกเราได้ไม่มากก็น้อย เชื่อว่าถ้าจำประโยคนี้ได้ แล้วสามารถเรียงโครโมโซมจากน้อยไปมากได้ ก็น่าจะทำให้นักเรียนสามารถจดจำนำไปใช้ประโยชน์โดยเฉพาะในช่วงของการสอบได้นะคะ ใครมีเทคนิคดีๆนำมาแชร์ได้ แต่อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูอ้อมด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีคลิปดีๆมาให้อีก อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า Time to say goodbye สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย